สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนักลงทุนหรือยังคะ นู่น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 ทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นู่นนู่นนู่นค่ะ เดี๋ยววันนี้มีหนังสือมาแจกด้วยนะครับ เล่มหนึ่งแล้วก็ได้คุยกับน้องปันผล แต่ตอนนี้น้องปันผลยังไม่หันไปเลยนะคะ นี่พี่ๆนักลงทุนอยู่ทางนู้นค่ะ นู่น สวัสดีค่ะ ทุจ้าทำไงคะ ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าทำไงคะ ทุจ้าทำยังไงคะ ทุจ้าทำไงคะ สวัสดีครับคุณปอน สวัสดีครับ อ้าว คนไหนเข้ามานะครับ ก็ฝากทักทายกันหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้มีหนังสือเล่มนี้มาแจกครับ How Data Works นะครับ อันนี้มีวันนี้มี2เล่มนะครับ มาแบบเบาๆนะวันนี้นะครับ เพราะว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยนะครับ มันก็เต็มไปด้วยข้อมูลใช่ไหมครับ คนไหนที่ครอบครองข้อมูลแล้วก็แปลผลนะครับ วิเคราะห์ผลได้ดีที่สุด คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะในโลกของยุคใหม่นี้ ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะบอกพวก case study ต่างๆด้วยนะครับ มันจะมี case study ทั้งในมุมของการทำธุรกิจหรือโลกกีฬาอะไรต่างๆด้วยนะครับ ว่าเขาเอาข้อมูลไปใช้ในมุมไหนบ้างนะครับ ถ้าอ่านจบแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นความสำคัญของ Data มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นเลยนะครับว่าข้อมูลเนี่ยมันมีความ powerful แค่ไหนนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับ โอเค ซึ่งจริงๆในโลกของการทำธุรกิจเนี่ยเราก็เห็นหลายธุรกิจก็เริ่มที่จะใช้ข้อมูลไปเยอะมากนะครับ แล้วก็คนไหนที่มีการเก็บข้อมูลได้เยอะๆเนี่ยนะครับ ธุรกิจไหนหรือว่าหุ้นตัวไหนที่เก็บข้อมูลได้เยอะๆเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่เป็นผู้ชนะในโลกยุคใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ นี่พูดถึงกีฬาโอลิมปิกอะไรต่างๆด้วยนะครับว่ามีการใช้ยังไง Apple บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ใช้ยังไงนะ Data ไหนสำคัญบ้างนะครับ สวัสดีค่ะ มีคุณทิติพัฒน์นะครับ บอกสวัสดีครับ น้องปันผล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนักลงทุนยัง สวัสดีค่ะ นู่นทางนู้นค่ะ ตรงนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะ อันนี้ป๊าป๊าค่ะ ทางนู้นค่ะ นู่นนู่นน้องปันผล น้องปันผล ไม่หันเลยเหรอคะ นู่น เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านนะครับ ยามบ่ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเร็วเค็มเร็วนะครับ มี2เล่มนะ คนไหนที่อยากได้หนังสือเล่มนี้นะครับ นี่มาเลยนะครับ พิมพ์กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ โอเค อ้าว เดี๋ยวกฎกติกาเดี๋ยวว่ากันนะครับ ก็หนังสือ เล่มนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งด้านบวกและด้านลบด้วยนะครับเขาก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าไอการที่ใช้ข้อมูลเนี่ยนะไปในการต่อยอดในการทำธุรกิจหรือว่าในชีวิตประจำวันของเรามันก็มีด้านบวกเหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆมันก็มีด้านลบถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิดอะไรก็ตามนะครับนะมันก็จะเป็นข้อควรระวังซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการที่บริษัทพวกเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยที่มีการใช้ข้อมูลเนี่ยมันก็ถูกถกเถียงกันในยุคนี้ใช่ไหมครับอย่างถ้า เป็นในมุมของพวกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่เราใช้กันอยู่ Facebook YouTube อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มมีการเอาข้อมูลของเราไปใช้ในหลายๆมุมนะด้านหนึ่งก็เป็นที่ถกเถียงที่บอกที่ถกเถียงกันเยอะๆเนี่ยนะอ้าวสวัสดีค่ะวู้อย่างนี้เหรอคะวู้อย่างนี้เหรอคะ ก็ที่บอกว่ามีเรื่องการถกเถียงกันอยู่เนี่ยนะครับก็เพราะโลกยุคนี้มันเป็นโลกโซเชียลมีเดียนะพอโซเชียลมีเดียเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเราก็มักจะเห็นอะไรสิ่งที่เราชอบอะใช่ไหมสมมุติเราชอบ บาสเกตบอลนะครับเราชอบฟุตบอล ค่ะอย่างช่วงนี้ก็จะมีพวกข้อมูลเด็กๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะเด้งมาที่หน้าฟีดของผมบ่อยนะครับเพราะเขารู้ไงว่าเราชอบแบบไหนใช่ไหมครับหรือเราชอบไปคลิกไปดูนู่นนี่นั่นมันก็เก็บข้อมูลหลังบ้านใช่ไหมคะมันก็เก็บข้อมูลหลังบ้านไปค่ะว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยชอบดูอะไรนะครับชอบสนใจด้านไหนเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะไปเอาข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยฟีดกลับเข้ามาให้เราดูอีกเพราะเราชอบไงใช่ไหมครับจนกว่าเราจะไปดูข้อมูลอื่นๆอีกใช่ไหมนะฮะซึ่งมันก็ทำอย่างนี้ในทุกแพลตฟอร์มแหละมันก็จะมีความน่ากลัวอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับกรณีที่มันไปเกี่ยวพันกับเช่นพวกการเมืองอะไรต่างๆนะเพราะเราจะเห็นนะครับว่า สำหรับคนไหนที่ชอบเอาง่ายๆนะเราชอบฝั่งไหนอ่ะ มันก็จะมีข้อมูลฝั่งนั้นเนี่ยฟีดเข้ามาเยอะมากเพราะไอ้ตัวอัลกอริทึมอะไรพวกนี้มันก็จะรู้แค่ว่าเราชอบประมาณนี้เราไปคลิกของพรรค มันก็เป็นเหมือน มากเมืองนอกเนี่ยก็ถกเถียงกันว่าเอ้ยมัน boost ได้ไหมมันซื้อโฆษณาได้ไหมอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าพรรคการเมืองนั้นๆเนี่ยเขาอยากจะยิงโฆษณาเยอะๆใช่ค่ะอ๋อว่าไงคะ น้องปันผลว่าไงคะอยากคุยกับพี่ๆนักลงทุนเหรอคะ นี่เริ่มพูดได้เยอะขึ้นนะครับอาจจะเป็นคำๆอยู่นะแต่เริ่มดูเหมือนจะเข้าใจมากขึ้นละใช่ไหมคะน้องปันผลใช่ไหมคะเมื่อกี้เพิ่งทานข้าวมานะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องไปดื่มนมแล้วก็นอนพักช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวน้องปันผล อ่านนิทานไปก่อนนะคะเดี๋ยวป๊าป๊าคุยกับพี่ๆนักลงทุนนะ ได้ไหมคะหรือเวนผลอยากจะคุยกับพี่ๆนักลงทุนด้วยได้ไหมคะนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะนะ ทีนี้เรื่องของการเมืองหรือว่าอะไรก็ตามนี่นะครับที่สมมุติว่าเขาอยากจะเอาข้อมูลใช้ในทางที่ผิดนะครับก็ในเมื่อเขารู้อยู่แล้วว่าจุดแข็งนะครับของไอตัวแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะ feed ข้อมูลให้กับ สิ่งที่เราสนใจใช่ไหมครับเขาก็อาจจะรวบรวมข้อมูลต่างๆแล้วก็ฟีดเข้ามาเรื่อยๆนะว่าเนี่ยพรรคการเมืองอย่างนั้นอย่างนี้นะครับหรือ ตัวเลขเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บพอฟีดเข้ามาบ่อยบางทีเราก็เชื่อเพราะเราเห็นบ่อยไงโดยที่มันฝังเข้าไปอยู่ในสัญชาตญาณของเราเลยก็ได้นะครับคือเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ด้วยความที่เราเห็นบ่อยๆอ่ะไอ้ครั้งแรกมันก็ไม่รู้สึกหรอกแต่ว่าเอาเห็นข้อมูลสัก10รอบอ่ะผมว่ามันต้องรู้สึกบ้างแหละนะมันต้องเห็นบ้างแหละมันต้องเชื่อบ้างแหละนะครับต่อให้มันอาจจะมีข้อมูลที่ไม่จริงบ้างนะครับแต่พอเราเห็นบ่อยๆเราอาจจะคิดว่าเป็นข้อมูลที่จริงก็ได้นะถูกไหมอันนี้เป็นในมุมของ Dark Side นะครับที่เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันอยู่อ๋ออยากใส่หมวกเหรอคะอยากใส่หมวกเหรอคะอย่างนี้ใช่ไหมคะน้องปันผลต้องใส่หมวกอย่างนี้ค่ะ สีสันสดใส ใส่ได้ไหมเนี่ย อ๋อต้องขยายใหญ่หน่อยใช่ไหมคะอ๋อโอเค นู่นทางนี้ค่ะยังไงคะโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย โชว์ตัวหน่อยสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ส่งหน้ายิ้มมาให้นะครับ คุณจิรนัยไหนคุณจิรนัยบอกว่าสวัสดีค่ะน้องปันผลวันนี้ชาร์จแบตมาเต็มเลยโอ้ใช่ค่ะโอ้ยเราฟัดกันตอนกินข้าวเที่ยงไปใช่ไหมคะนะฮะแหมกว่าจะกินหมดเดี๋ยวนี้เริ่มมีจังหวะอมข้าวอยู่เหมือนกันตอนเด็กๆยังไม่เป็นเลยนะแต่ว่าเพิ่งจะเป็นไม่กี่วันนี้แหละนะครับเพิ่งจะเป็นแต่ว่าจะเป็นตอนแบบผ่านไปสักครึ่งชามอะครับนะฮะเราถึงจะเริ่มอมนะครับแต่ว่าพอเป็นผลไม้นะกินแบบสุบสูบเหมือนจะสูบเข้าไปเลยนะครับคุณปอนะครับบอกว่าอนาคต รุ่นน้องปันผลโตเป็นผู้ใหญ่ก็อยากได้ความรู้ในหนังสือไหนนะครับก็อาจจะมีนวัตกรรมที่ยิงตรงเข้าสมองโดยที่ไม่ต้องอ่านเอ้ยจริงๆคุณปอนถ้ามันมีอย่างนั้นก็ดีนะพูดถึงนะ มันมีคนที่เคยไปถามคุณบิลเกตส์เหมือนกันนะครับว่าถ้าได้อยากได้พรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอยากจะได้พรแบบไหนนะครับก็อาจจะคล้ายๆกับที่คุณปอนบอกเมื่อกี้นะที่เขาบอกว่า เหมือนอยากให้อ่านหนังสือได้เร็วมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าโอเคชีวิตความจริงมันก็คงจะได้แค่นั้นแหละใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆคุณบิลเกตส์เขาก็อ่านหนังสือเยอะอยู่แล้วนะในแต่ละปีคุณบิลเกตส์ก็จะมีสักเดือนหนึ่งแต่อาจจะยกเว้นปีล่าสุดนะที่มันเป็นโควิด -19 เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ไปอย่างนั้นนะครับเขาจะ take เหมือนกับวันหยุดเลยนะครับไปเลยฮะไปสักที่หนึ่งเลยที่ของเขาแหละนะครับแล้วก็ปลีกวิเวกไปนะครับภรรยาอะไรเงี้ยไม่ได้ตามเขาไปนะ ไปอยู่คนเดียวเหมือนไปเป็นช่วงเวลาที่เขาจะตกผลึกอ่ะเป็นช่วงเวลาที่จะตกผลึกความคิดก็เอาหนังสือหอบไปเลยนะเอาหนังสือหอบไปแบบ 20-30 เล่มก็ไปเติมความรู้ในด้านต่างๆนะครับแล้วเสร็จปั๊บเขาก็จะ refresh ตัวเองกลับมาทำงานได้อีกรอบหนึ่งอันนั้นคือสิ่งที่เขาทำมาในเป็นช่วง10 ปีเลยอะนะฮะเพราะฉะนั้นหนังสือมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากอ้าวทีนี้ใครอยากได้หนังสือเล่มแรกครับ ใครอยากได้หนังสือเล่มแรก เอากติกายังไงดีเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยนะครับ ความสำคัญของ Data ความสำคัญของข้อมูลที่ท่านคิดว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่จะมาเปลี่ยนชีวิตของเรามากที่สุดเนี่ยมันคือเรื่องไหนนะพิมพ์เข้ามาเลยครับพิมพ์เข้ามาโอ้วันนี้เรามีแค่2เล่มนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นขุมทรัพย์ที่มันประเมินมูลค่าไม่ได้นะไอ้ตัว Data เนี่ยนะครับหนังสือเล่มนี้มี case study เยอะนะฮะเมื่อกี้ผมแค่ยกตัวอย่างคือสไตล์ผมเนี่ยที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับในแต่ละสัปดาห์หรือว่าต่อให้จะเป็นการสรุปหนังสืออะไรก็ตามเนี่ยจะไม่สรุปทั้งเล่มนะครับเราจะไม่สรุปทั้งเล่มเพราะเราจะต้องให้เกียรติคนที่เขาเขียนด้วยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปอ่านเล่มเต็มๆไปอ่านเล่มเต็มๆดีกว่านะครับเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสนะครับได้ เหมือนกับอ่านหนังสือเล่มเต็มซึ่งคนที่เป็นเจ้าของหนังสือเนี่ยเขาตั้งใจเขียนเยอะ หาข้อมูลมาเยอะมากนะครับท่านก็สามารถที่ไปอ่านได้นะครับนี่เขาพูดถึง Big Data กับทศวรรษแห่งการสำรวจอวกาศด้วยนะหนังสือเล่มนี้เขียนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าค่อนข้างทันสมัยนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้อ๋อค่ะค่ะว่าไงคะแต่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 ยะยะยะนะคะ สวัสดีค่ะทุจ้านะคะยังไม่ทุจ้าเลยทุจ้าพี่นักลงทุนค่ะทุจ้าทุจ้าทำยังไงคะทุจ้าอ๋ออย่างนี้แหละค่ะทุจ้า อ๋อนี่อันนี้คือท่าทุจ้าของน้องปันผลนะคะนะฮะ โอเคคุณสาธิตานะครับบอกเรื่องการใช้ชีวิตคุณสาธิตา1012นะครับพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับโอเคหนังสือเล่มนี้นะครับใครอยากได้มาเลยครับนี่ยังไม่ได้แกะออกจากโฟมเลยนะนี่ความได้รับความกรุณานะครับนะฮะได้ รับหนังสือมานะครับตอนนี้เหลือ2เล่มนะครับเพราะฉะนั้นก็จะแจกให้กับทุกท่านเลยทั้ง2เล่มนะครับนะฮะพิมพ์เข้ามานะครับคำถามก็คือ Data ข้อมูลนั้นสำคัญอย่างไรเปลี่ยนชีวิตของเราในมุมไหนบ้างนะครับที่ท่านคิดว่ามันเปลี่ยนได้เยอะมากที่สุดเลยนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะมี Side Story ด้วยความหมายคือเขาจะยกตัวอย่างนะครับเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนทุกอุตสาหกรรมเลยนะยกตัวอย่างเช่น Healthcare นะฮะ Healthcare เองก็เปลี่ยนไปเยอะมากอย่างช่วงนี้จริงๆผมเองก็กำลังอยู่ในช่วงการทำการบ้านนะครับในหุ้นกลุ่ม Healthcare อยู่นะครับก็จะว่าไปจริงๆกลุ่มเนี้ย มันน่าสนใจนะเมื่อก่อนเราจะคิดว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับแค่โรงพยาบาลใช่ไหมแต่ว่าการลงทุนทุกวันนี้เนี่ย อันเนี้ยถูกต้องเลยนะหนังสือหน้าเนี้ยพูดถูกต้องเลยนะครับเพราะมันมีการเก็บข้อมูลเยอะมาก ข้อมูลในตัวเราเยอะมากแล้วมันสำคัญต่อสุขภาพของเราด้วยหรือว่าต่อคุณหมอด้วยนะครับว่าจะรักษาเรายังไงนะให้มีความแม่นยำจะรักษาเรายังไงให้ทันท่วงทีจะรักษาเรายังไงหรือป้องกันเรายังไงก่อนที่เราจะป่วยอ่ะนะฮะซึ่งถ้าเป็นหุ้นในบ้านเรามันอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพชัดนะแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นในเมืองนอกมีเยอะมากทั้ง supply chain มีเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ทำการบ้านในส่วนนั้นอยู่นะครับ โอเคก็น่าจะเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนแล้วก็หุ้นหลายๆตัวที่ขึ้นมาอย่างเช่นยกตัวอย่างเร็วๆเช่นโมเดอร์นานะโมเดอร์นาก็เป็นหนึ่ง ในกลุ่ม healthcare สมัยใหม่ในยุคใหม่ด้วยนะครับก็มีการเก็บข้อมูลต่างๆแล้วก็ไปพัฒนา mRNA อย่างที่เรา ทราบดีกันดีนะครับแล้วเขาแจ้งเกิดจากตัววัคซีนโควิด -19 นี่แหละแต่จริงๆไอ้เทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยเขาพัฒนามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต่อยอดไปโรคอื่นๆอีกอ่ะเพื่อที่มันเป็นพวกโรคพันธุกรรมต่างๆนะครับพวกโรคมะเร็งอะไรต่างๆนะครับก็จะสามารถ มีโอกาสแล้วกันคือมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลนะตอนนี้ไอ้ที่มันเห็นผลนะตอนนี้มันคือโควิด -19 ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้โรคอื่นๆที่มันจะตามมาก็เดี๋ยวว่ากันแต่ที่แน่ๆราคาหุ้นวิ่งไปแค่3ปีล่าสุดเนี่ย40เด้งอ่ะ40เด้งนะแต่มีโอกาสไปต่อไหมเราก็ต้องขึ้นอยู่กับไอ้ตัว S curve ใหม่ของเขาด้วยใช่ไหมครับว่าเขาจะ สามารถผลิตได้มากแค่ไหนอย่างไรนะโอเคโอ้คน พิมพ์เข้ามาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับคุณสุขสารบอกว่าความสำคัญของ Data คือเป็นวัตถุดิบในการรวบรวมมาเพื่อที่จะให้เราประมวลผลแล้วก็การตัดสินใจแต่จริงๆมันก็เป็นข้อดีข้อเสียเนาะคุณสุขสารคือ บางครั้งเนี่ยหลายหลายหลายอย่างซะด้วยซ้ำเช่นการตัดสินใจในการทำธุรกิจเนี่ย คือบางทีถ้าเราเก็บมัวแต่เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วไม่ลงมือทำสักทีมันก็ไม่เกิดนะเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงคุณเจฟเบโซสด้วยนะเขาบอกว่า คือเราแค่มีข้อมูลสักประมาณ 60-70% เนี่ย พอละพอกับการตัดสินใจแล้วนะครับคือถ้าเราจะไปรอ 100% เนี่ยคู่แข่งไปถึงไหนละใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราอาจจะ 60-70% เสร็จปั๊บลงมือเลยลงมือปั๊บเก็บข้อมูลชุดใหม่ก็ได้เนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตัดสินใจใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ดีนะขอบคุณมากคุณสุขสันต์คุณสุขสันต์น่ารักมากนะครับเข้ามาไลฟ์แทบจะทุกไลฟ์เลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณพันนีนะครับบอกว่าเป็นผู้กำหนดโลกอนาคตนะฮะหลายอย่างหลายอย่างใช่ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวจะแจกหนังสือนะครับ แจกหนังสือกันนะครับคนไหนที่คิดว่า Data เปลี่ยนโลกของเราในมุมไหนมากที่สุดนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับมี2เล่มนะครับคุณนันทกานะครับบอกว่านอกจากจะเป็นมุมในอนาคตแล้วก็ยังเป็นมุมของอดีตด้วยนะครับที่ทำให้มีผลต่อปัจจุบันของตัวเองค่ะโอเค ใช่ครับแล้วโลกอนาคตมันก็ใช้ข้อมูลในการที่ไปคาดการณ์นี่แหละนะครับคุณบีรพัฒน์เด้งครับเด้งเข้ามาด้วยนะฮะ ในทุกเรื่องเลยนะครับอยู่ที่คนนั้นเนี่ยจะ apply data ยังไงใช่ไหมครับเอา data ไปทำอะไรได้บ้างนะครับรู้จักตัวเองขนาดไหนเพื่อที่จะให้ Data มันซึมซับเข้าสมองแล้วก็เปลี่ยนเป็นการใช้ชีวิตโอ้นี่เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจนะครับคุณป้อ พี่ป้อนะครับปันผลอยากใส่หมวกครับป้าอีก <laughs> โอเคค่ะ เอาเดี๋ยวแจกแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยตอนนี้มันไหลละคอมเมนต์มันไหลละ นี่ คุณโบ มีความสำคัญในการซื้อสินค้าบริการให้ตรงกับความต้องการของเราค่ะยิ่งรู้ข้อมูลมากยิ่งตัดสินใจให้เราได้แม่นยำมากขึ้นเอาหนังสือเล่มแรกแจกให้คุณสุขสันต์นะครับคุณสุขสันต์ พิมพ์เข้ามาชื่อนามสกุล แล้วก็ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็อ่านไปเรื่อยนะครับแรนดอมไปเรื่อยเพราะว่าเราก็อยากให้มันเป็นช่วงการพูดคุยกันเนาะนะครับงั้นคุณสุขสารส่งเข้ามานะครับชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วเดี๋ยวทางทีมงานจัดให้นะครับอันนี้เล่มแรกนะ How Data Works นะฮะหนังสือเล่มแรกไปละเหลืออีกหนึ่งเล่มอันนี้ยังไม่แกะยังไม่แกะกล่องนะฮะไม่แกะอยู่ในโฟมนะครับยังไม่แกะออกมาเลยนะครับอ้าวกติกาเป็นยังไงนะครับเอาง่ายๆเลยแล้วกัน เอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆเลยนะครับเอา ถ้าสามารถเข้าถึงข้อมูลอะไรสักหนึ่งอย่างอยากได้ข้อมูลอะไร ข้อมูลอะไรอ่ะ อ้าวเหรอ ถ้าสามารถเข้าถึงข้อมูลได้สักหนึ่งอย่างเหรออยากได้ข้อมูลอะไรเอาอันนี้คำถามนะครับคำถาม นะฮะเอาส่งกันเข้ามานะครับถ้าเรา สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกสิ่งอย่างเลยบนโลกใบนี้นะครับสักหนึ่งอย่างจะเข้าถึงอะไรก็ได้เราอาจจะเป็นพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กก็ได้นะเราอยากจะรู้ข้อมูลอะไรพิมพ์มาครับแล้วไล่ไปเลยนะครับหนังสือเล่มที่2นะครับ How Data Works นะครับ หลักการทำงานของ Big Data มันเป็นยังไงหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยนะมันเต็มไปด้วยข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ มันจะสามารถวิเคราะห์ได้เลยถ้าเป็นในโลกของการกีฬานะครับแม้กระทั่งคุณไมเคิลจอร์แดนก็ตามนะครับเขาก็ใช้หลักการ ในการวิเคราะห์ Big Data มาตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนแล้วนะครับซึ่งคำว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันคือ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยคือเขาเป็นแชมป์เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ คุณไมเคิลจอร์แดนเนี่ยแต่ว่าเขาจ้าง คนที่เป็นเทรนเนอร์แบบส่วนตัวเลยนะครับแล้วก็มานับก้าวให้เขามาดูว่าเขาชูตมือไหนนะครับเขาทำยังไงเขาวิ่งยังไงอะไรต่างๆเก็บข้อมูลแล้วเขาเอาไปวิเคราะห์ส่วนตัวนั่นคือเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็ทำให้เขานั้นเหมือนกับพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลานั่นคือคุณไมเคิลจอร์แดนนะครับส่วนถ้าเป็นท่านอื่นนะครับถ้าเป็นท่านอื่นนะครับ พิมพ์เข้ามานะครับคุณโบบอกว่าข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะเข้าเว็บอะไรคลิกอะไรมองคอนเทนต์อะไรอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะว่าไงคะ น้องผมอยากตอบเหมือนกันเหรอคะอยากตอบเหมือนกันเหรอคะ กดกิ่งทำไงคะโชว์ป๊าป๊าหน่อยโชว์ป๊าป๊าหน่อยคุณแก้วอนงบอกขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็คุณแจ๊บบ้าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับทักทายกันนะครับ คำถามคือถ้าเราเป็น พลังพิเศษถ้าเรามีพลังพิเศษนะครับสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เราอยากจะเข้าถึงข้อมูลอะไรเลือกได้สักหนึ่งอย่างนะพิมพ์มานะฮะ บางท่านบอกว่าอะไรการเมืองเหรออยากรู้ว่าพรรคการเมืองคุยอะไรกันอย่างเงี้ยเหรอฮะ <laughs> เรื่องนี้จะไม่ยุ่งนะเห็นบอกเมื่อเช้าเพิ่งจะมีลงมติอะไรอยู่ใช่ไหมโอเคคุณอาคิมบอกว่าข้อมูลการใช้เงินครับเพราะใครคุมการเงินได้สามารถคุมโลกเลยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ว่าทำไมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงช่วงนี้ ก็คุมเข้ม ทางเอกชนของจีนนะครับเพราะว่าหลายๆบริษัทเขากุมข้อมูลเยอะมากพวกบริษัทเทคโนโลยีใช่ไหม โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีเขาก็จะเก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันพัฒนาไปมากจนเกินไปมันกุมข้อมูลมากจนเกินไปจนถึงขั้นที่รัฐบาลไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยอันนี้มันจะอันตรายละนะก็เอาเป็นว่าเขาก็เลยตัดไฟแต่ต้นลมอ่ะก็เลยออกกฎระเบียบเยอะแยะมากมายก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นด้วยนะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าตั้งแต่ Ant Financial ก็ไม่สามารถเข้าตลาดหุ้นได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงบริษัทอื่นๆตอนนี้ก็ถูกจับระเบียบกันยกใหญ่เลยหุ้นเนี่ยก็ร่วงเละเลยนะครับใช่ไหมโอเค อ้าว คุณธนารัตน์บอกว่าข้อมูลนโยบายต่างๆของแต่ละประเทศนะครับคุณหยวนบอกว่าอยากแอบดูว่าใครลงทุนตัวไหนนะและข้อมูลการลงทุนแบบต่างๆของแต่ละคนนะครับเช่นพันธบัตรหุ้นทองคำนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับน่าสนใจนะเป็นข้อคิดที่น่าสนใจนะคุณชูชาตินะครับบอกว่าข้อมูลเรื่องนวัตกรรมแล้วกันเนาะเพราะมันมีศาสตร์ที่ไม่เคยสิ้นสุดมันเจ๋งมากๆเราก็ไปแอบดูใช่ไหมว่าเขาทำอะไรกันอยู่ประมาณนั้นใช่ไหมคุณชูชาตินะครับคุณนันทกานะคุณนันทกาบอกเข้าถึงข้อมูลการใช้ทรัพยากรธรรมชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพื่อสร้างทดแทนสิ่งที่สูญเสียโอ้นี่คิดการใหญ่มากคุณนันทกา นะคิดการใหญ่มากๆเลยนะครับบอกว่าอยากรู้ข้อมูลทรัพยากรธรรมชาติโอ้แสดงว่าคุณนันทกาทำอาชีพอะไรเกี่ยวกับพวกนี้เปล่าหรืออินกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้ป่ะครับไม่แน่ใจนะคุณนันทกาลองพิมพ์เข้ามาเพิ่มหน่อยนะครับจะได้รู้จักกันมากขึ้นคือผมอยากให้มีการคอมเมนต์นะครับผมอยากให้คอมเมนต์เข้ามากันนะมาคุยพูดคุยกันนะครับเพราะว่า มันไม่มีถูกไม่มีผิดอ่ะคือจริงๆทุกๆเรื่องเลยนะเรื่องของไอเดียในการลงทุนทุกๆเรื่องเลยนะมันไม่มีถูกมันไม่มีผิดหรอกเพียงแต่ว่าเราก็แสดงความเห็นเราจะได้แชร์กันพอเราแชร์กันสนุกสนุกกันไปเราก็เรียนรู้มุมมองคนอื่นไปนะครับถึงจุดนึงเราก็เติบโตไปพร้อมกันนี่แหละเนาะนะครับทุกเรื่องเลยนะ รวมถึงพวกคริปโตอะไรต่างๆด้วยนะครับคุณวิทยวัฒน์บอกว่าอยากได้ข้อมูลความฝันของแต่ละคนทำไมอ่ะบอกเหตุผลได้ไหมอ่ะ คุณวิทยวัฒน์บอกเหตุผลหน่อยได้ข้อมูลความฝันแล้วไปทำอะไรได้อ่ะ ฝันดีเหรอหรือยังไง หรือฝันร้ายแล้วไม่เอาไปทำอะไรได้อ่ะหรือ มันจิตใต้สำนึกอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่แน่ใจนะคุณวิทยวัฒน์ ใช่ไหมลองพิมพ์มาหน่อยนะครับ คุณนันทกาบอกว่าจบวรรณศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมครับโอ้ เป็นยังไงมันคือยังไงเหรอวรรณศาสตร์ คือเกี่ยวกับศึกษาเรื่องของสิ่งแวดล้อมว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงเหรอครับอันนี้ผมไม่ได้อยู่ในวงการนะผมไม่ทราบนะครับยังไงลองคุณนันทิกาลองให้ความรู้ผมนิดนึงนะครับว่าเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับมีหน้าถึงสนใจเรื่องนี้นะครับ น่าสนใจน่าสนใจ เปิดศาสตร์ใหม่เลยนะครับ <laughs> มีท่านหนึ่งบอกขอแอบดูหน่อยนะ พูดถึงหุ้นใหญ่เนี่ยเขาลงทุนหุ้นตัวไหนเสียท่านไหนลงทุนหุ้นตัวไหนบ้าง จะไปทำ insider เหรอ <laughs> ไป front run เหรอนะครับ แต่ถ้าบอกว่าไปดูเพื่อจะเรียนรู้เนี่ยเพื่อจะเรียนรู้ว่าเขาคิดอะไรอันนี้ก็น่าสนใจนะซึ่งจริงๆมัน public อยู่แล้วแหละเราก็ใช้แอปไปเปิดดูข้อมูลได้อะใช่ไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกสัก2นาทีเดี๋ยวเราจะประกาศแล้วนะครับว่าใครจะได้เล่มที่2ว่าใครจะได้เล่มที่2อ๋อตั้งทับหนังสือแล้วคะอย่างนี้เหรอฮะคุณผลน้องผลคะ หนังสือเล่มนี้คืออะไรครับอู้นี่ก็ Data เยอะนะใช่ไหมนี่เข้าธีมเลยนะเนี่ยมีรถพยาบาลมีรถบัสมีพี่เพนกวินโอ้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับคุณปอนเคอร์เทนส์นะครับอยากได้ข้อมูลว่ามนุษย์เกิดมาได้อย่างไรโดยแท้จริงแล้วถ้าตายไปไหนโดยแท้จริง น่าคิดนะน่าคิดนะว่าเกิดมาได้ยังไง ตั้งแต่สมัยอวกาศนู่นนี่นั่น เราไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมได้แต่ตั้งข้อสมมติฐานกันนะครับ อะไรคะ <laughs> ตอนนี้โอ้โหกิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมาเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้ว่าอะไรค่ะไม่ได้ว่าอะไรค่ะไม่ได้ว่าอะไรหนูค่ะ อ้าว โอเคไหนขอดูหน่อยนะครับ อยากได้ข้อมูลวิธีคิดการควบคุมธุรกิจของจีน โอเคน่าสนใจคุณธิติพัฒน์อยากรู้เรื่องนอกโลกครับเพราะเป็นโอกาสจริงๆไม่ค่อยทราบกันเลยเดี๋ยวพวกเฮียอีลอน มัสก์อะไรเขาก็กำลังจะไปกันแล้วใช่ไหมนะครับ คุณเซอร์ริชาร์ดแบรนสันแล้วก็มีใครอีกนะ เจฟเบโซสไงเขากำลังไปสำรวจอวกาศอยู่เดี๋ยวให้เขาไปเก็บข้อมูลมาฝากพวกเราโอเคแจกแล้วนะครับเอาท่านไหนดี เอาท่านไหนดีเอานี่เลยคุณวิทยวัฒน์จาก YouTube แล้วกันนะคุณวิทยวัฒน์พิมพ์เข้ามาบอกว่าข้อมูลความฝันนะครับอาจจะไปตีความจิตใต้สำนึกได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องความต้องการต่างๆอยู่จิตใต้สำนึกแล้วก็เพื่อเป็นการเยียวยาจิตใจแล้วก็ดูว่าคนในสังคมแต่ละแห่งมีแนวโน้มความฝันอย่างไรโอ้โหไม่ธรรมดาลึกซึ้งมากเราแจกให้เลยครับคุณวิทยวัฒน์นะอันนี้จาก YouTube แต่รบกวนมาย้ายมาที่ Facebook แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เข้ามาใน inbox นะครับคุณวิทยวัฒน์นะครับนะกดกระดิ่งนะครับ อันนี้เราแจก2เล่มนะครับแล้วก็ครบแล้วด้วยนะขอบคุณมากคุณวิทยวัฒน์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับหลายท่านก็สร้างสรรค์มากนะคุณเอกพักนะบอกว่า Data เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ว่ารุ่นลูกหลานของเราก็เลือกข้อมูลนะครับมาวิเคราะห์เพื่อใช้ในการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญได้ดีกว่าเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะคุณกาญจนาบอกว่าข้อมูลไลฟ์สไตล์อ๋อต้องอธิบายเพิ่มด้วยนะคุณแฮมนะครับพฤติกรรมการใช้จ่ายส่วนบุคคลอันนี้เราดูข้อมูลของเราได้อยู่แล้วแหละนะฮะเราเก็บข้อมูลใส่แอปพลิเคชันต่างๆได้ เหมือนกับว่าเก็บข้อมูลว่าเนี่ยรายได้เราเท่าไหร่รายจ่ายเราเป็นยังไงเราดูข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับโอเคคุณวิทยวัฒน์ไม่แน่ใจวิทยวัฒน์พิมพ์ยังครับถ้ายังไม่พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับงั้นก็เดี๋ยวจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าแจกเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับวันนี้สัปดาห์นี้เอามา2เล่มก่อนนะครับให้น้องปันผลได้มาเจอกับพี่ๆน้องๆนักลงทุนทุกๆท่านนะครับนะ อะไรนะ น่าจะยังไม่มีน้องใช่ไหมน่าจะเป็นระดับพี่ๆหมดนะครับโอเคคุณวิทยวัฒน์สวัสดีครับโอเควิทยวัฒน์จาก YouTube คุณวิทยวัฒน์พิมพ์เข้ามาใน inbox นะชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ลากันไปก่อนครั้งหน้าเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับน้องปันผลสวัสดีค่ะบ๊ายบายน้องปันผลบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย kiss kiss เย้ เอา kiss kiss อย่างนี้แหละครับ ช่วงนี้ติดท่านี้ครับ kiss kiss จูบจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างนี้นะ อีกรอบหนึ่งค่ะ kiss kiss ทำยังไงคะอันนั้นมันอมนิ้วค่ะ โอเค bye bye ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆนักลงทุนค่ะครั้งหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะคะ คุณปอนส่งหัวใจมาขอบคุณครับ คุณวิทยวัฒน์ inbox